บรรยายด้วยว่าตะแป๊ะต้องทำยังไงบรรยาย
ครับตัดเสร็จแล้วก็หย่อนลงมา
นี่ตัดนะ
ตาก็ค่อยๆปล่อยสิ
ครับ ทุเรียนเนี่ยเราจะลงเข่งลงภาชนะเลยจะไม่วางกับพื้น เนื่องจากกับพื้นมันมีเชื้อโรค
โอ้
ครับ
คุณปอย
ก็จะลงตรงมาที่เข่งที่เขาทำความสะอาดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วหย่อนอีก
ไฟมาอีก
นะคะ
นิดนึงหย่อนมานิดหย่อนหย่อนเชือกคลายมาแล้วสะบัดอย่างเงี้ยครับหลุดแล้ว
ไฟมาอีก
คุณจะ
เป็นไปได้ยังไง
เชือกเลย พอยัง
ยังครับ10 ลูก15 ลูกอะครับ
ตัด ให้ได้ให้ครบสิคะคุณ
โอ้โห
เต็มตะกร้าเลยค่ะคุณนาย
เท่าไหร่นะคะได้กี่ลูกนะคะเนี่ยพี่นิมิต
15ครับ
อันนี้ต้นนี้ได้ถึง5ลูกค่ะ
15 ลูกเลยค่
อันไหนบ้างพี่นะ
นั่นนะครับข้างหน้านะครับ
ะ
ตาระวังนะ
เนี่ยเนาะ
ครับ
พี่แป๊ะนี่เดินทางมาจากนครปฐมเลยนะคะเพื่อมาตัดทุเรียน
ครับผม
<laughs> อุ่นปล่อยเชือกสิ
ตัดเสร็จปุ๊บก็จะกลับเลยนะคะ
แปะบางเลนนะครับ
ใช่มาจากบางเลน
แปะบางเลนวันนี้แปะบางเลนมาตัดทุเรียนเอง
วันนี้จ่ายค่าทุเรียนเป็นกุ้งค่ะกุ้ง
<laughs> ครับ
เอากุ้งมาแลกทุเรียนค่ะ
หย่อนให้ลงเกงครับ
วันนี้เราเอากุ้งมาแลกทุเรียน
โอ้ย
นี่ตาทาง
นะคะ
ใครนะอยู่ใต้ลูกอันนี้
นี้ ตา
ครับ
เอาหย่อนอ้าวโหนี่เด็กรับทุเรียนไม่แพ้นะคะเนี่ยโอ้โหเด็กรับทุเรียน
รับเร็ว
กินไปแล้ว2 เม็ดค่ะนี
ปลดเชือกให้หน่อ่ย
สะสี่ค่ะ
กระดาษ
ปลดเชือก
เออ ไออุ่นต้องเป็นไงคะ
นี่ไหนพี่
นั่นนะครับแกะหมดแล้วครับ
เนี่ยเนาะ
ครับ
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับ
สุดๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ให้หาเมียสวนทุเรียนคงไม่เอาแล้ว
โหตา
<laughs> ถึงขนาดพูดขึ้นมาแล้วว่าให้หาเมียส่วนทุเรียนก็ไม่เอาแล้วนะคะผม
ตรงนี้ได้ได้ครับเห็นไหมฮะ
เฮ้ย
ผิว
ได้อยู่นะหาเมียสวนทุเรียนนะคุณไม่ดี
ปลายหนามสีน้ำตาล คั่วกิ่วคั่วกิ่วคั่ว
ฮะ
หาเถอะ
สักๆนะครับ
หาเมียสวนทุเรียนอ่ะ
จะได้กินกันทุกปีใช่ไหมคะ โอ้โหนี่กิจกรรมตัดทุเรียนก็มา แถมได้เคล็ดลับจากพี่นิมิตอีกนะคะนี่
ครับ
อุ้ยอย่าดึงดิ
อุ่นไม่ต้องเดี๋ยวหนัก
อุ่นใจเย็นลูกกลัวเหวี่ยงมาทางนี้เหลือเกิน
รับลูกทุเรียนหน่อย
นี
ยังครับ
่
กำไว้กำไว้
ธรรมดาที่ไหนนี่
ปลดเชือกหน่อย
ยิ่งกว่าเด็กเชียร์เบียร์อีกเนี่ย
หย่อน
เมื่อวานก็ไปมาแล้วนะสวนทุเรียนเนี่ย
นิดนึงครับหย่อนนิดครับ โอเค
แต่ไม่ได้ตัด